น โอ๊ย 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 ข้างหน้าข้างหลัง โอ๊ย โอ๊ย
เชี่ยผีเยอะว่ะ
โอ๊ย เจ็บ โอ๊ย เจ็บ
ข้างหน้ามียาข้างหน้ามียา
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย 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 ข้างหลังก็มี โอ๊ย อุ๊ย แดงเลย ตัวแดงอีกแล้ว
ข้างหน้ามียาข้างหน้ามียาโอ้โห
โอ๊ย
เยอะจังวะโอ้โห
อ้าวเปิดจาก อ้าว แค่ชั้นเดียวเองเหรอ
ลิฟต์ค้าง อะไรวะลิฟต์ค้างโอ้ย
な
ทันไหมเนี่ย
の。ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて。
กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการแม่โก Kori FushiNo ผมวันนี้จะมาเล่นเกม
Point Man
Codename CURE นะครับผมนะกับภารกิจที่สามแล้วนะครับผมนะกับด่านอะไรไม่รู้มีฮอฮอดิวดิวด้วย
อืมสามแล้ว สามแล้ว
เออมีฮอดิวดิวด้วยเดี๋ยวพี่เป็น support แล้วกันเนาะจะได้ไม่ต้องมีปัญหากระสุนหมดเมื่อกี้เกือบตายแล้วเมื่อกี้
อืม อือ เป็น Point Man
อ๋อด่าน ออฟฟิศ ซี บี อี เอส Cap เป็นด่านออฟฟิศนะออฟฟิศเลยภารกิจเหมือนเดิมวางระเบิดแล้วหนีออกมา
เฮ้ย เท่ Point Man มี สอง ปืน
ใช่ ไอ้เจ้าโอเค go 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 go
แล้วบอตมันโดดตามผมมาทำไมอะ คุณตายคู่เลยนะพี่
อ่ะตายกูเลยเหรอ
เมื่อกี้บอตกระโดด บอตกระโดดตามมาก็ตายไปเลย
บรรจุแป๊บรักษาสุขภาพให้ดีด้วย
โอ้โฮเท่จัง <chuckles> เดี๋ยวเป็นไข้
กูเกือบตายเลยภารกิจที่แล้วเกือบตายเลยตามตามลูกศรไป
ว้าว
เยอะว่ะทางไหนวะ
โอ๊ย
ต้องต้องมีอุโมงค์ข้างล่างแน่เลย
โอ๊ย
หาหาหลุมหลุมล่าง
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไอ้นี่
เฮ้ย Point Man reload ไวมาก
ปะ
หือ
เฮ้ยตรงนี้มันต้องมีปุ่มลิฟต์ดิวะตรงนี้ต้องมีปุ่มลิฟต์น่าจะมีปุ่มลิฟต์
ขอโทษ แต่รุ ที่รู้ ๆ คือ Point Man reload โคตรไว
อ๋อทางนี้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 
มีไหมพี่เฮ้ยแต่ซอมบี้มันเพิ่ง spawn
ทางนี้ทางนี้
อ๋อ ข้างล่าง
เหี้ยแม่งผีเยอะว่ะเอ้ยเอ้ย
โอ๊ย ๆ ต่อย ขอต่อยหน่อย ขอต่อยหน่อย
โอ้โห
ต่อยหน่อยขอต่อยหน่อย
วันพันแมน
โอ้ สุขภาพไม่ดีอีกแล้ว เออ เริ่ม เริ่มหน้าเหลืองอีกแล้ว
เริ่มหน้าเหลืองเขิน
อืม
เกาะพี่หายเยอะเลยผีเยอะมาก
วูบ ๆ วูบ ๆ บอกเลย
เออ
เฮ้ย แต่ Point Man เท่ว่ะพี่ ปืนคู่อะ พกคู่
โคคูใช่ไหม
อือ ใช่พี่ โคตรเท่เลย
มามาเอากระสุนมาเอากระสุนเลยเฮ้ยเอากดผิดกดผิดเอา deploy ไม่ได้อีกเว้ยเฮ้ยกดเหี้ยกดเหี้ยอะไรไปเนี่ย เออมาเอากระสุนมาเอากระสุน มาเอากระสุน เพราะเดี๋ยวต้องใช้ใน ในทางข้างหน้าเพราะข้างในมันอันตราย พร้อมพร้อมบกบกบก
เด่นเลยไง
โอ้โหมืดเลย มืดเลย
โอ้โหโคตรมืด ก็ไม่มีซอมบี้เลยเหรออ้าวหายหมดแล้วเหรอ
ไม่มีก็ดีแล้วนะถือว่ารับเป็นลาภอันประเสริฐสุดเลยไอ้เหี้ยผีแต่ละตัววิ่งเร็วมาก
อืม
ใกล้ถึงจุดวางระเบิดแล้วนะนี่นี่นี่ตามลูกศรไป ลูกศรชี้ไปทางไหนแล้วก็อ้าวโหประตูเยอะจังวะ
การ์ตูน
เออ
การ์ตูนอีกแล้ว
นี่แต่ประตูอย่างเงี้ยเหี้ย โอ้ย
ไอ้ยพี่พี่ผมผมขอเล่นเล่นคอมก่อนไงโอ้วินโดว์ไงโอ้ยอดวินโดว์อะไรเนี่ยวินโดว์เจ็ดเหรอ
โอ้ยก่อนจะถามวินโดว์อะไรยิงไอ้พวกนี้ก่อน
เฮ้ย อ้าว อ้าว ฮิวฮิว โอ้ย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 เยอะเกินไปแล้วโอ้ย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 ต่อยหน่อยดิขอต่อยหน่อยดิ
โอ้ยเยอะเกิน
โอ้ย
ประตูเปิดประตูเปิด เฮ้ยผีกระโดดมา
โอ้ยเจ็บนะตัวเองเล่นไม่ไม่ดีเลยอ่ะ
จ่าเอ็มจ่าเอ็มประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว
ใส่ไม่ดีเลยเล่นแรง สุขภาพไม่ดีอีกแล้ว เล่นด้วยแล้ว
เอ้ยแทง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 แท้ง
โอ ย
แทง อุ้ย
อุ้ยระเบิด
โอ้ยกูโดนใครตบ
ระเบิดใครวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยข้างหลังข้างหลัง โอ้ยสุขภาพไม่ดีแกบอทมันสุขภาพดีกันนะวะเฮ้ย โอ้ย โอ้โหเต็มหมด
ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์ ซัดหน้าเลย
มีเวลาไหมเราเราถอดการ์ดจอไปขายกันเถอะพี่ในนี้ตึกคอมเยอะเลย
เฮ้ย ถ้ามันทำมันถอดได้ขนาดนั้นนะกลัวสุดยอดแล้ว
อืม ถอดเลยไง Windows กำลังไอ้นี่เลยไง
ไอ้เชี่ยผีชอบดักตามมุมนิสัยไม่ดี
โอ้โหมันยิงอะไรรัวขนาดนั้นวะน่ะ
ไหนวะ อ๋อมันให้วางระเบิดตรงนี้ ไอเราก็ลืมวางเลย วางละ วางปุ๊บวิ่งเลยนะวิ่งยิงวิ่งยิงเลยไม่ต้องยืนรอแคมแล้วไป
วางระเบิด ยังงานเหรอ อุ้ยสามนาที สามนาที
ทางมันไกลทางมันไกล
โอ้โหเยอะมากเยอะมากเยอะมาก
พี่ว่าทางหน้ามันจะไกลมาเร็ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้โอ้ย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 โดน
มาเร็ว เอ้ยตรงนี้มียาตรงนี้มียา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างหน้าข้างหลังโอ้ยโอ้ย
เชี่ยผีเยอะว่ะ
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
ข้างหน้ามียาข้างหน้ามียา
โอ้ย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 ข้างหลังก็มีโอ้ยโอ้ยแดงเลยตัวแดงอีกแล้ว
ข้างหน้ามียาข้างหน้ามียาโอ้โห
โอ้ย
เยอะจังวะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเยอะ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 บอทยิงมั่งดิวะ
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ยลอยโอ้โห เยอะเกิน เออ
โอ๊ย โอ๊ย ๆ จะตาย จะตายจะตายของจริง
ไอ้เหี้ยเอ้ยผีเยอะว่ะ เย็ดแม่ง
อุ๊ยข้างหลังก็มี โอ๊ย โอ๊ย มาเขียนหัวนมอะไรตรงนี้อะ
โอ้โอ้เอาใครตาย
อ้าว บอตตายเหรอ
บอดตาล
นี่ไงระเบิด
โอ้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยยากว่ะ ตรงนี้ผีเยอะเกิน
โอ๊ย
ตรงนี้มีเลือดตรงนี้มีเลือด
เราจะเดินหน้าอย่างเดียว ยิงข้างหน้าอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ใช่
รีบเลยพี่ รีบเลย
กดติบละ บอดปล่อย เฮ้ยบอดวิ่งเร็วยังวะครั้งนี้
โอ้รีบรัวๆเลยเนี่ย
ไอ้ครั้งนี้แม่งบอดวิ่งเร็วมาก บอดเข้ามา กูไม่ลุ้นเหี้ยอะไรเลย โอเค เอาละเปิด เดี๋ยวก็ค้างตรงนี้อีกนั่นนะกูว่าละ
โอ้โหต้องเจอแต่ละชั้น
โอ้
เวรของกรรม
เอ้ย เอางี้ต่อยผีอย่างเดียวต่อยผีอย่างเดียวไม่ต้องยิงเหี้ยอะไรละต่อยผีอย่างเดียวถ้ามันเข้ามาใกล้ก็ต่อย ต่อยผีอย่างเดียวให้บอทมันยิงบอทมัน support อยู่แล้ว
ไอ้ ไอ้เซามันต่อยช้าจังวะ
ต่อย
อ๋อปิดประตู โอ้ยเหลือเวลาบานๆเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยแต่แต่ต้องเหลือเหลือไว้เยอะๆเลยเวลาเพราะว่าเผื่อมันมีเวลาขัดข้องอะไรอย่างเงี้ย เผื่อมีเหตุฉุกเฉิน อ่า
นี่ไง มาแล้วพี่ ต่อยเลย
ต่อย
อืม
ต่อยต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียว
ต่อยวันพันไง
<laughs> ต่อยอย่างเดียววันมันเมน
มา
เอออันนี้คือส่วนตัวเลยใช่ไหมส่วนตัวล้วนเลย
ต่อยหน่อยดิขอต่อยหน่อยดิ โอ้โหแค้น
<laughs>
เฮ้ยแค่นี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว พวกซอมบี้กระจอก โอ้โห ยืนรอเลยนะ
รอเป็นบอยแบนด์รอมาขอลายเซ็นเอาออกได้แล้ว
อ่าไป
มีทางนี้ทางนี้ทางนี้
รออะไรอ่ะ
วิ่งเลยวิ่งเลยต่อให้เวลาเหลือเฟือก็ต้องวิ่ง วิ่งมาวิ่งมาใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ไม่รอแล้วโอ้โหเยอะโอ้ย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 
เออ
โอ้ย ซอมบี้ตีตูดอยู่ โดนซอมบี้ตีตูดอยู่
สวัสดี
อ้าว พี่ไม่มาเหรอเอาอยู่นี่ดีกว่า
พี่มาแล้วพี่มาแล้วมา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 ขึ้นฮอขึ้นฮอ เออใช่มันเปลี่ยนระบบการขึ้นฮอจริงด้วยอ่ะเมื่อก่อนพี่จำได้เลยมันต้องขึ้นฮอเอง จริงๆไม่น่าเปลี่ยนเลย
วะ
เพราะว่ามันขาดอรรถรสไงอรรถรสใน survival
มันโดดขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
มันโดดงี้เลยเหรอ
อะไรคือฟิสิกส์อะ
<laughs> มึงโดดแบบ
อะไรคือฟิสิกส์ของเกมเนี้ย
มึงโดดแบบตลกมากเลย
โดดแบบตัวตรงเลยโดดตรงขึ้นมาเลย
โอ้ย
แล้วก็ต้องรอแบบว่าให้บอทขึ้นมาครบอย่างนี้เหรอ
รอให้หมดเวลา เออรอให้ใกล้หมดเวลา
โอ้ เปลี่ยนวิธีขึ้นฮอแต่ไม่เปลี่ยน การนี่ของเกมเหรอ
ใช่ เปลี่ยนระบบขึ้นฮอเฉยเวลาหนี จำได้นะเมื่อก่อน
อ๋อเมาส์กลางขว้างระเบิด อ๋อเข้าใจละ
เมื่อก่อนมันต้องขึ้นเองฮออันเนี้ยอันนี้คือ
อ้าว
มันออกให้เอง
อ้าวพี่บายไปละบายผมอยู่ข้างล่างไปละ
<laughs>
ลาก่อน
อ้าวเหรอ อ้าว
ไม่ได้ขึ้นฮอไปด้วยเมื่อกี้เนี่ย
เอาแล้วไม่อยู่ helipad อ่ะ
ไม่ทันแล้วพี่เออแต่ก็ชนะไง แต่ก็ชนะอะไรแต่ขึ้นเดทไงก็ชนะไง
แต่ไม่ได้อาชีพเบนนะ
เมื่อกี้ปลดล็อกอะไรขว้างระเบิดก็ไม่รู้